กราบสวัสดีพี่น้องป้องไป ทุกเพจทุกยูทูบทุก ดีเทเตอร์ทุกคน ขอให้ปังๆจ้ะ ที่พาไป หาเบิงป่า จะพาไปดู ปลา เอ้ย พี่น้องป้องไป น้ำกระโดดตึงตึง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮามันจะได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนา พี่รักเธอรักเธอ หนักหนา ไม่ รักเธอเท่าไร สิ้นที่หัวใจ พี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องไปสุผู้สุคน โอ้ใส่หยังเนาะนี่เพิ่นนี่เนาะ ใส่อันแนวดักป่าที่นี่จ้ะ แนวดักป่าใส่ แนวดักป่า <coughs> เบิ่งบรรยากาศจังซี่ล่ะจ้ะ อันนี้จ้ะโอ้ บ้านนอกบ้านนาเฮา ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องป้องไป คิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอาเด้อจากพุ่นละบ้านเชียง เสียงเพจเสียงเจียวอยู่พุ่นละบ้านเชียง โอ้มันสิซูมให้เบิ่ง พุ่นน่ะเรื่องพุ่นละบ้านเชียง ยืนก็ยืนแล้วนะ อยู่คนเดียวนี่แหละ เอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าไง ไม่ต้องยืนให้สูง คิดฮอดเอฟซีสุคนเด้อจ้ะ อกหักคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย ปีใหม่ค่อยทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ไปเฮ็ดรถเฮ็ดลาดีๆ ขับไปเรื่อยๆ หากินเที่ยวแบบสบาย สไตล์ป้าแอน ชาแนล สไตล์คนจนๆ เรามันก็ได้ส่ำนี่เฮานะ บ้านนอกบ้านนา ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายหมอลำให้เบิ่งดอก หลายคณะอยู่ อยู่เลาะๆ นี่ อันนี้ย่านมันเป็นงูอยู่จ้ะ นี่ ใส่อหย่างนี้ ลงน้ำหมด ทางนี้มันลัดไปบ้านเชียงได้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่นะบรรยากาศ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งเบิ่งเอาเด้อ วิวบ้านนอกบ้านนาเฮาได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ก็แล้วก็ป้าย